เจอร์เกน คล็อปป์พูดถึงซาดิโอ มาเน่อย่างไรบ้างนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่และแน่นอนว่าไม่มีประโยชน์ที่ใครจะพยายามแซงทำเป็นอย่างอื่นว่ามันไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะฮะ เพราะเนี่ยคือหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลและเขากำลังจะจากลิเวอร์พูลไป เราต้องยอมรับว่าสิ่งนี้มีความสำคัญมากๆเขาจากไปด้วยความรู้สึกที่ซาบซึ้งใจอย่างมากเขาก็คือซาดิโอ มาเน่นะฮะและจากไปด้วยความรักของพวกเราทุกๆคนความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่เขามีกับลิเวอร์พูลคือสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ลิเวอร์พูลเจอร์เกน คล็อปป์พูดขนาดนี้เลยนะครับเพราะว่าในส่วนของ ซาดิโอ มาเน่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งเลยนะฮะแล้วซาดิโอ มาเน่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักนะครับ เจอร์เกน คล็อปป์พูดต่อไปว่าแต่เราจะต้องไม่จมอยู่กับสิ่งที่เราสูญเสียไปในตอนนี้เราต้องแสดงความยินดี ในสิ่งที่เราจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย เข้ามาในส่วนของการทดแทนหรือแทนที่ของเขาด้วยนะครับประตูที่ซาดิโอ มาเน่ยิงเนี่ยนะครับ ถ้วยรางวัลที่ซาดิโอ มาเน่ได้รับเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วครับว่านี่คือระดับของตำนานนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรของลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นเรื่องราวมี history ทั้งหมดนะฮะที่ซาดิโอ มาเน่เนี่ยได้ทำเอาไว้กับทีมลิเวอร์พูลและชื่อของเขานะครับในที่เจอร์เกน คล็อปป์ได้คุมแล้วก็แท็กติกต่างๆนะครับ นะ นับตั้งแต่ที่เขาก้าวผ่าน ประตูเข้ามาที่สโมสรแห่งนี้ที่แอนฟิลด์เนี่ยเขาก็ทำให้ลิเวอร์พูลของเราเนี่ยดีขึ้น ถ้ามีคนบอกเราในขณะนั้นว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเพื่อที่จะช่วยเหลือและบรรลุผลสำเร็จของสโมสรนี้ก็คือเจอร์เกน คล็อปป์บอกว่าผมก็ไม่แน่ใจที่จะสามารถเข้าใจได้ในขณะนั้นด้วย แบบว่ามันดูไม่ออกนะครับมันดูไม่ออกว่าตอนนั้นมันจะเป็นอย่างนั้นขนาดนั้นขนาดนี้จริงๆหรอ เพราะมันเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่ซาดิโอ มาเน่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ และก็เป็นไปได้ในทางทิศทางที่ดีเลยการที่จะทำให้ได้ดีในช่วงเวลาที่ยืนระยะยาว6ปีแบบนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับและการปรับปรุงการเล่นตัวเองทุกๆฤดูกาลนะครับอย่างสม่ำเสมอต้องฝึกซ้อมอย่างดีเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับไม่ว่าเขาจะตั้งมาตรฐานไว้สูงเพียงใดในฤดูกาลที่แล้ว ก่อนมาหน้านี้ก็ตามนะครับมันจะเป็นตัวอย่างสำหรับผู้เล่นทุกๆคนในโลกที่มีความเป็นมืออาชีพ และมีความทุ่มเทสิ่งทุ่มเททุกอย่างเนี่ยนะครับมันช่วยให้สโมสรเนี่ยคว้าความสำเร็จและคว้ารางวัลต่างๆได้นะครับนี่เป็นสิ่งที่ ซาดิโอ มาเน่สร้างเขาเรียกว่า mindset นะครับ mindset ของลิเวอร์พูลและของ นักเตะของเจอร์เกน คล็อปป์ที่เลือกมานะครับนะ แน่นอนนะครับเจอร์เกนคล็อปบอกต่อไปว่าผมเคารพในการตัดสินใจของเขาอย่างแท้จริงและผมมั่นใจว่าแฟนของเรานะครับแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ย ถ้ารักลิเวอร์พูลจริงๆแล้วก็เข้าใจนะครับก็จะต้องเข้าใจในข้อนี้เหมือนกันคุณก็ต้องรักซาดิโอมาเน่ด้วยนะครับเพราะคุณไม่สามารถมองข้ามในสิ่งที่เขาทำมาตลอดไปได้ แต่ในขณะเดียวกันเองเราก็ต้องยอมรับถึงการสูญเสียของเราไปด้วยนะครับนะแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยจะได้กำไรมหาศาลนะครับจากสิ่งที่เขากำลังจะสร้างขึ้นจากต่อไปนี้นะครับการที่ได้คว้าตัวของซาดิโอมาเน่ไปเนี่ย เจอร์เกนคล็อปบอกว่าประสิทธิภาพของซาดิโอมาเน่นะครับสามารถที่จะยกศักยภาพของบาเยิร์นมิวนิกได้ดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ นะ เจอร์เกนคล็อปพูดต่อไปนะครับนะ ผมหวังว่าเขาจะไม่มีอะไรนอกจากความสำเร็จ ในทุกทีมที่เขาลงเล่นแน่นอนว่า เว้นแต่ การเผชิญหน้ากับเราเท่านั้นนะครับแน่เจอร์เกนคล็อปยังหยอดมุกไว้นิดหนึ่งนะครับแบบว่าถ้าเจอกับลิเวอร์พูลก็แพ้หน่อยแล้วกันนะ <laughs> ผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มของเขายังสามารถพัฒนาต่อไปได้และช่วยเหลือสโมสรได้ดีนะ แบบไม่ต้องสงสัยได้เลยนะครับแล้วก็เจอร์เกนคล็อปก็เคยบอกว่าผมมาจำได้ดีเลยนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมถูกถามในลักษณะของการสัมภาษณ์แบบ Q&A นะฮะ จากความทรงจำเพื่ออธิบายถึงซาดิโอด้วยนะครับ นะด้วยคำ3คำและผมได้บอกไปแล้วผมสามารถพูดได้เลย ในคำจำกัดเพียงแค่นั้นจริงๆนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะลองทำมันดูนะ แต่ผมต้องลองหลายๆครั้งเลยเพราะมันมีหลายสิ่งหลายๆอย่างที่คุณสามารถอธิบายถึงเขาได้โดยใช้คำแค่เพียง3คำนี้ ผู้เล่นระดับโลก ตำนานสโมสรตัวจริง เป็นแบบอย่างในอุดมคติ นะ เพื่อนร่วมทีมที่สมบูรณ์คนมีน้ำใจคนที่ห่วงใยคนอื่นเสมอแต่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันยาวเกินไป3คำที่เจอก้นครอปคิดแล้วคิดว่ามันเหมาะสมที่สุดในวันที่พูดยากที่สุดก็คือจะคิดถึงคุณนะอันนี้ก็แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับนะโอ้โหถือว่าเป็นมืออาชีพนะครับเป็นมืออาชีพทั้งหมดเลยทั้งผู้จัดการทีมแล้วก็ตัวของซาดิโอมานี่เองก็ด้วยนะครับนะที่ ออกมานะครับให้ดีลมันจบทั้งหมดนะครับและเจอร์เกนคล็อปเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นโค้ชที่น่ารักนะครับออกมา เขาเรียกว่าปิดทุกอย่างนะครับไม่ว่าข่าวจะเป็นยังไงใครจะคิดดีไม่ดียังไงเขาบอกเลยว่าคนนี้เขารักมากนะครับแล้วก็คิดถึงมากแล้วก็ขอบคุณมากที่คุณช่วยเรามานะแบบนี้แฟนๆก็ต้องเข้าใจนะครับบอสเรานะครับนะเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้วก็ทำแบบนี้ใครจะไม่รักล่ะครับนะโอ้โหแทบน้ำตาจะไหลครับนะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนะที่มีบทความดีๆตรงนี้มาให้อ่านกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับซาดิโอมาเน่และเจอร์เกนคล็อป